สวัสดีครับเพื่อนๆเอ่อเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมอ่าแปลงข้าวแล้วก็สวนนะครับ อันนี้คือประมาณหกโมงเช้านะครับ พร้อมสายฝนปรอยๆนะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้คือ สวนที่ปลูกทิ้งไว้นะครับ แต่มันเป็นอ่าหน้าฝนนะครับ น้องจะสวยเป็นพิเศษนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม อันนี้คือมามาพร้อมสายฝนจริงๆนะครับเพื่อนๆ ฝนแรงมากอ่าตอนนี้คือลงมาแต่ว่าเรามีเรามีอาวุธนะครับ เรามีหมวกอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับอ่ะ อันนี้คือใช้เพื่อนๆได้ชม อันนี้คือเอ่อกิมจูแดงเบอร์สี่ที่ผม ขยายพันธุ์เองนะครับ โดยการเสียบข้างนะครับเพื่อนๆ อันนี้สวย เดี๋ยวผมจะปล่อยให้น้องเป็นลูกกันนะครับสักลูกสองลูกก็จะห่อไว้นะครับ อันนี้คือเราเพิ่งแต่งนะครับ เรารอให้น้องออกลูกอยู่นะครับ อันนี้คือ เพิ่งใส่ขี้เอ่อเอาเอาขี้วัวมาใส่นะครับนิดประมาณต้นต้นละ ละละละประมาณไม่เยอะครับกับนิดนึงก็คือแล้วก็ใส่พวกเอ่อขี้ไก่เล็กๆน้อยๆครับพวกไก่อัดเม็ดที่ไปซื้อมาตามร้านเกษตรทั่วไปนะครับ แพงหน่อยแต่ก็ต้นละกำละกำนะครับ หวังว่าจะได้กินนะครับ ว่าจะได้จะได้กินผลนะฮะเพื่อนๆ อันนี้คือกล้วยที่ปลูกทิ้งไว้นะครับ แล้วก็มีกล้วยสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เป็นกล้วยที่ผมชอบจริง ๆนะครับ กล้วยสาวกระทืบหอนะครับเพื่อนๆ สาวกระทืบหอเห็นเพื่อนเห็นไหมครับ อันนี้คือสาวกระทืบหอนะครับ ออกเครือแบบ ทั้งออกเครือก็สวยนะครับ รสชาติอร่อยที่สุดนะครับเพื่อนๆสาวกระทืบหอนะครับ แล้วอันนี้นะครับ อันนี้คือฝรั่งเห็นไหมครับ อันนี้คือลูกที่โตแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เก็บไว้ประมาณสิบกว่าลูกนะครับ ไม่เก็บไว้เยอะนะฮะเพราะว่าต้นน้องไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือฝรั่งกิมจูนะครับ เพื่อนๆกิมจูอ่ะเดี๋ยวไปดูโซนอื่นนะครับ อันนี้คือกล้วยหอมทองที่แม่ปลูกแทรกไว้นะครับ แม่ก็แม่ว่าเป็นสายพันธุ์ที่ อร่อยก็เลยแม่เอาปลูกทิ้งไว้นะครับ เพื่อนดู ปลูกติดกันมากเลยนะครับ ติดกับสาวกระทืบหอที่ผมปลูกไว้เลย แต่ก็หวังว่าเอ่อแต่ก็คิดว่าได้ได้กินได้กินแน่นอนครับ แต่ว่าเราต้องมา ขยันอ่าผมบอกผมบอกแม่ว่าต้องมาตัดใบออกเรื่อยๆนะครับ อย่าให้ใบใบมันคุมเพราะว่าแดดลงไม่ได้นะครับ ก็ตัดให้เหลือประมาณสักห้าเหลือไว้ประมาณสักห้าใบพอนะครับเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆห้าใบ เนี่ยนะฮะ รับรองว่าได้กินแน่นอนครับ อีกไม่เกินสามสี่ห้าเดือนก็น่าจะได้กินนะครับ แต่อันนี้จะเป็นโซนที่ผมปลูกเองนะครับ อันนี้ ผม ลงทุนปลูกเองนะฮะโซนนี้เนี่ยนะครับผมแถวที่เป็นแถวๆนี้คือผมปลูกนะฮะ นี่ อันนี้ก็เป็นต้นฝรั่งนะฮะเดี๋ยวดูนะครับสายพันธุ์อะไรเพื่อนๆผมจำไม่ได้ ผมทำอันนี้คือสายพันธุ์เพชรสุวรรณภูมินะครับ นี่ อันนี้อันนี้อันนี้ก็คือได้ได้กินผล อร่อย แล้วผมก็ขยายออกมาปลูกไว้นะครับ มีทั้งกิ่งตอนแล้วก็สิ่งเสียบข้างนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆดูนะครับนี่ อ่ะ อันนี้ก็คือต้นน้อยหนานะครับ ปีที่ปีที่ผ่านมาเราเก็บผลน้อยหนานะครับ ทั้งหนังแล้วก็หนังเนี่ยก็ประมาณเกือบสองร้อยกับสามร้อยลูกนะครับ เก็บกินเก็บแบ่งอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ฝ้าอีกประมาณสองร้อยห้าสิบกว่าลูกนะฮะ ก็ปีนี้ก็คือถือว่ากินเยอะนะครับ ตอนนี้คือกำลังทำสาวน้องออกใหม่นะครับ ให้น้องเป็นลูกชุดใหม่นะครับ เอาไว้ที่กินหน้าที่มีน้อยหนากินหน้าแล้งนะครับเพื่อนๆ อะไรตอนนี้เราไม่ห่วงเท่าไหร่เพราะเรามีระบบน้ำแล้วนะครับ เราสามารถเปิดน้ำใส่ได้ ปีที่แล้วก็คือสภาพดูไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ติดระบบน้ำใส่ อ่าเพื่อนๆ อันนี้คือ เพื่อนเห็นไหมครับ อันนี้คือ อ่าฝรั่ง พันแตงโมนะครับ อันนี้ กำลังลูกลูกกำลังสวยครับผม เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูอีกฝรั่งอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ผมห่อไว้ประมาณหนึ่งร้อยกว่าเกือบเพราะว่าเกิน สองต้นน่าจะเกินร้อยกว่าลูกนะครับ อันนี้ผมทำไว้ให้อ่า ภรรยาสุดที่รักของผมได้กินนะครับ ก็คือเขาชอบนะฮะแต่รกหน่อยนะครับ เดี๋ยวเอา ว่างๆเดี๋ยวมาเอาหญ้าออกนะครับ แต่ว่ารับรองว่า ได้กินแน่นอนนะครับ อ่า เพื่อนๆดูนะครับ ดูความดกของน้องๆนะครับ นี่เพื่อนดูนะครับ ดูลูกความโตของมันนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ นี่นะครับ อันนี้เก็บไว้มัน รวมทั้งหมดนะครับ ก็น่าเกือบร้อยนะฮะสองต้นนะฮะ นี่ครับเพื่อนดูนะครับ นี่ อันนี้คือน่าจะเป็น สายพันธุ์ ผมจำไม่ได้ว่าอ่าอะไรนะครับ น่าจะเป็นหงชินป่าล่าหรือเปล่าครับ เพราะผมจำไม่ผิดนะครับ อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้ อันนี้ด้วยความอร่อยนะครับเพื่อนๆ ทาบทิ้งไว้เลยครับ ผมมาทาบทิ้งไว้เพื่อจะเอาไปเอาไปปลูก เอาไปปลูกอีกแปลงเลยนะครับ เพราะเหตุผลก็คือได้กินแล้วก็ประทับใจนะครับ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับเพื่อนๆมือใหม่ครับ YouTube YouTube เลยครับทำตาม YouTube ทุกขั้นตอนนะฮะ ถ้าติดก็โชคดีไป ถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับทำใหม่ฮ่า แล้วก็อันนี้คือจะเป็นฝรั่งสุยหมีนะครับเพื่อนๆน้องอยู่ในร่มหน่อยนะครับ เพราะว่าแต่แต่ก่อนน่ะน้องอยู่เอ่อ ไม่ต้นมะแต่ก่อนไม่มีต้นมะพร้าวต้นนี้ต้นมะพร้าวยังไม่โตขนาดนี้นะครับมะพร้าวมาปุ๊บคุมทุกอย่างครับนี่นะครับเพื่อนๆก็เก็บไปก็ประมาณสิบลูกพอนะครับ ไม่เอาไว้เยอะนะครับ สุยหมีนะครับ แล้วก็จะมีเพชรน้ำหนึ่งอีกต้นหนึ่งนะครับ เพชรน้ำหนึ่งเนี่ยผมก็อันนี้คือกล้วยร้อยหวีนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยร้อยร้อยปลีร้อยปลีครับเพื่อนๆไม่ใช่ร้อยหวีร้อยปลีนี่ แล้วก็ฝรั่งเพชรน้ำหนึ่งนะครับตอนนี้รอบนี้ผมห่อไว้ไม่เยอะนะครับ เพราะปีที่แล้วรอบที่แล้วเราได้กินน้องเยอะเกินไปแล้วก็จะบำรุงต้นน้องนิดนึงนะฮะ ก็เลยเก็บไว้ประมาณก็จะประมาณเกือบยี่สิบกว่าลูกนะครับ ไม่เก็บไว้เยอะปีที่รอบที่แล้วก็คือแม้ต้นจะเด็กนะครับ แต่ว่าเก็บไว้เยอะเกิน อันนี้คือ อันนี้ก็เป็นฝรั่งที่รสชาติอร่อยครับ อันนี้คือน่าจะเป็นหงเป่าสือนะครับเพื่อน หงเป่าสือ อันนี้คือห่อลูกห่อไว้เป็นสิบกว่าลูกครับ ไม่ห่อเยอะ สิบกว่าลูก อันนี้คือหงเป่าสือ นี่นะฮะ อ่า แล้วก็อันนี้นะก็จะเป็น กิมจูแดงเบอร์สามนะครับ อันนี้มองตรงว่ารสชาติก็ประทับใจนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ต่ออันนี้ห่อไว้ประมาณสามลูกครับ ไม่ห่อเยอะเพราะว่าเราจะตอนออกปลูกอย่างเดียวครับ เห็นไหมครับเพื่อนผมเตรียมไว้ละ อันนี้ อันนี้คือเตรียมทิ้งไว้นะครับ อีกไม่นานผมจะมาขุด เอามาตัดนะครับ ไปปลูกดูไม่รู้ว่าติดหรือเปล่านะครับเพื่อนๆแต่ว่าลุ้นนะฮะลุ้นไปด้วยกัน เอ่อคุณครู YouTube ล้วนๆนะฮะ อ่ะ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นอ่าโซนนี้นะครับ ผมปลูกใหม่นะครับ อันนี้คือปลูกแทรกทิ้งไว้นะครับมาปลูกไว้ตอนกลางคืน แต่ก็น่าจะรอดอยู่นะครับ ก็คือเราจะปลูกไว้เพื่อไม่ให้ต้นไม้มันขึ้นนะฮะ จะไม่ให้แดดมันโดนกับต้นไม้ ให้ต้นไม้ที่เราไม่ต้องการมันตายไปนะฮะผมก็ปลูกทิ้งไว้เฉย เน้นเน้นว่าให้มันคุมต้นไม้ที่เราไม่ต้องการให้มันตายไปนะฮะ ปลูกทิ้งไว้นี่คือกล้วยหอมมาเลยนะครับ ปลูกไว้สิบต้นนะฮะ หอมทองเลยนะฮะสิบต้น อ่ะ อ่ะต่อไปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพาไปชมอ่า product ที่อยู่ในสวนนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือเป็นอ่ากล้วย กล้วยอะไรนะครับเพื่อนๆกล้วยไข่มาเลยครับ สภาพนะครับ ยิ่งใหญ่ครับเพื่อนๆอ่ะแล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับที่ ผม เอ่อทุกครั้งที่มาถ่ายรูปนะครับ ก็จะมาถ่ายพวกน้องๆ อัปเดตว่า ลูกใหญ่ขนาดไหนนะครับ อันนี้คือกล้วยหอมหอมทองเตี้ยนะครับ เตี้ยสมชื่อนะครับ ไม่ถึงสองเมตรครับ แต่ว่าคุณภาพลูกใหญ่เท่ากับหอมหอมทองเลยครับ นี่ เอ่อสีสันไม่สีสันจะอาจจะไม่สวยเท่าหอมทองนะครับ แต่ว่ารสชาติไม่ต่างกันครับผม เราได้ชิมมาเยอะแล้วนะครับ แล้วเป็นเอ่อกล้วยที่ปลูกไว้ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนน้องก็ออกเครือแล้วครับ ไม่นานครับ แล้วออกเครือใหญ่ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูอีกสอง อีกอ่าเครือที่มันสมบูรณ์จริงๆนะครับเพื่อนๆดู อันนี้อันนี้คือยังถือว่ายังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆธรรมชาติอันนี้คือ ใส่แค่ขี้วัวรอบรอบเดียวนะครับเห็นไหมครับไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ อันนี้ครับเพื่อนๆอันนี้คือจะจัดขี้วัวไปหนึ่งกระสอบนะครับ นี่นะครับ คือลูกจะใหญ่อย่างเงี้ยเลยครับเพื่อนๆดูลูกมันนะครับ อันนี้คือลูกกับคืบหนึ่งเลยครับเห็นคืบเป็นไงนะครับเพื่อนๆดูเห็นไหม เฮ้ยลูกใหญ่มากครับนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆ อันนี้คือกล้วยหอมเอ่อ กล้วยหอมทองเตี้ยนะครับ มีต้นหนึ่งนะครับเพื่อนต้นนี้ แต่อันนี้น้องยังยังไม่ยังไม่อ่านี่เท่าไหร่นะยังไม่ยังไม่เอ่อเขาเรียกว่ายังไม่แก่อีกนานครับกว่าจะจะอันนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นหน่อกล้วยที่ผมขุดไว้นะครับที่ผมจะเอาไปปลูกอีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็มีทั้งเอ่อ หน่อกล้วยที่เป็นหน่อกล้วยพันธุ์ไทยแล้วก็หน่อกล้วยตะเมืองนอกนะครับ ที่เราได้ชิมแล้วได้ชิมต้องได้ชิมแล้วเท่านั้นนะครับ ถึงจะเอาไปปลูก ถ้าไม่ได้ชิมผมกลัวโดนหลอกนะฮะก็คือไม่กล้าเอาไปปลูก อันนี้คืออันนี้เรา confirm แล้วมันอร่อยนะครับเราก็จัดมาฮะ ขุดไว้ยี่สิบต้นนะครับ เดี๋ยวจะไปหาแรงงานไปขุดไปขุดหลุมปลูกให้นะฮะ จะจะได้ใครสักคนหนึ่งไปขุดให้นะฮะ แต่ไม่ได้กินแน่นอนฮะ นี่นะครับเพื่อนๆ อ่า อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปชม โซนเอ่ออีกโซนหนึ่งนะครับ โซนต้นพุทราที่ผมปลูกไว้นะครับเพื่อนๆ นี่ก็คืออันนี้คือพุทราที่ผมเสียบข้างเองนะครับ เสียบข้างจากดูจาก YouTube นะครับ แต่ว่าเป็นสายพันธุ์ที่ เอ่อเสียบข้างติดง่ายที่สุดแล้วนะครับ เพื่อนๆดูนะฮะ เนี่ยฮะพุทรา อันนี้ผมปลูกไว้ อันนี้คือต้นโตแล้ว อันนี้ครบปีหนึ่งปีแล้วครับเพื่อนๆดูเลยครับ ได้กินลูกแต่กินได้กินไม่เยอะครับ เพราะต้นน้องเราไม่ไม่ได้ปล่อยให้น้องโตนะฮะ ปลูกไว้พอ พอได้กินนะฮะ ไม่ไม่ได้ทำขายก็ปลูกเล็กๆน้อยๆฮะ นี่ อันนี้อ่าอันนี้คือกล้วยหอมจำปานะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เป็นกล้วยหอมที่ กับผมชอบที่สุดนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือดูลูกก็กินขาดแค่สีสัน แล้วก็ลักษณะของลูกก็กินขาดแล้วครับเพื่อนๆเพราะว่า ลูกเอ่อลูกน้องน่าอ่าน่ารักน่ารักครับ ลูกน่ารัก เห็นไหมครับ ลูกน่ารักจริงๆ อ่า แล้วมันจะมีกล้วยไม้ชอนะครับเพื่อนๆกล้วยไม้ชอก็มาแล้วนะครับ ออกเครือแล้ว แต่ยังไม่ได้ชิมลูกนะครับ ก็ยังไม่ได้ขยายออกเยอะนะครับ ต้องชิมก่อน ถ้าอร่อยผ่านเราจะขยายออกนะครับ อันนี้คือกล้วยทองขี้แมวหาดใหญ่นะครับนะอันนี้ลูกมันนะครับเพื่อนนะ อ่า อาจจะไม่ชัดนะครับมันมุมมุมมืดนะครับเพื่อนๆนี่กล้วยขมเบานะครับ กล้วยขมเบาก็สวยครับ กล้วยขมเบาอ่า แล้วก็อันนี้กำลังออกเครืออีกเครือนึงอันนี้น่าจะเป็นไข่ทองเงยนะครับ ไข่ทองเงย ก็จะมีไข่ทองร่วงอีกต้นหนึ่งอยู่ต้นไหนจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือ กล้วยหอมจอมพลนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าดำนะฮะ กล้วยน้ำว้าดำของแท้นะฮะ นี่นะครับ รสชาติหวานเกินกินไม่ไหวนะครับ กินลูกเดียวก็ขอ bye bye นะครับผมสำหรับผมนะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็ยังเป็นกล้วยน้ำว้าดำอยู่นะครับเครือนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคือนี้ได้แปดหวีครับเพื่อนๆแปดหวีแล้วนะครับ ใหญ่เกินไป ลูกเดียวก็พอแล้วกินแค่ลูกเดียวก็ bye bye แล้วครับ นั่นคือน้องๆที่อยู่สมุทรสาครอ่าสมุทรอยู่กรุงเทพกับพี่ๆที่อยู่สาครนะครับ เตรียมตัวได้กินได้เลยครับคืออันนี้ เพราะว่าผมกินหวานไม่ไหวครับ อันนี้คือกล้วยหอมจอมพลครับเพื่อนๆนี่ มันคือ ปลูกไว้อย่างละต้นสองต้นนะครับ อันนี้คือกล้วยที่ผมเคยถ่ายให้เพื่อนดูครับ อันนี้คือกล้วยมัวเฮาเขียว อันนี้คือหน่อน้องโตมาแล้วครับ โตแล้ว มีแต่คนอยากได้อยากขุด แต่ว่าขุดไม่ให้ไม่ได้ครับ เพราะว่า อันนี้มันโตหมดแล้วครับ มันโตสำหรับอีกไม่นานก็ออกมาออกพร้อมกันสี่เครือเลยครับดังนั้นคือ ใครขอก็ไม่ให้ไม่ได้ให้นะครับ ไม่ขอโทษด้วย เพราะว่า มัน มันหน่อมันโตแล้วครับ มันโตเกินที่เราจะขุดแล้วนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนก็มีคนมามาขอซื้อไปนะครับ ผมก็ขุดไปให้หน่อหนึ่งที่เหลือก็ ไม่ให้ได้ขุดให้ใครนะครับ ปล่อยไว้ทั้งสี่กอทั้งสี่ต้นเลยนะครับ แล้วอันนี้นะครับเป็นกล้วยคล้ายๆกับกล้วยน้ำว้าเลยนะครับ แต่ว่าเครือน้องจะใหญ่กว่ากล้วยน้ำว้าหลายเท่าเลยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ มันใหญ่จริงๆนะครับ อันนี้น่าจะว่าเนี่ยโอ้โหเกือบสิบหวีนะครับ เพื่อนๆมันใหญ่มากครับ เป็นเอ่อเดี๋ยวรอดูว่ารสชาติน้องจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเอ่อต้นนี้ก็เราก็ยังไม่ได้ชิมนะครับ แต่ว่าหน่อน้องเยอะมากๆครับ เดี๋ยวจะขยายออกปลูก นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนเตี้ยนะครับ โซนกล้วยเตี้ยนะครับ มีกล้วยสาย มีกล้วยเรียนหรือว่ากล้วยสายน้ำผึ้งเตี้ยนะครับ ก็จะมีกล้วยนาคอ่านาค นาค นาคแดงเตี้ยนะครับ ไม่ต้องปลูกต้นใหญ่ๆนะครับ หรือรสชาติก็ไม่ไม่ต่างกันครับ อันนี้คือนาคแดงเตี้ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวก็ออกคือออกเครือนะครับ ออกเครือเลยครับ อันนี้นานแล้ว เตี้ยครับ มีอีกต้นหนึ่งถ้านาคสูงนะครับ โอ้โห ตอนตัดนี่ยากมากเลยครับ แต่แต่ว่าแต่คุ้มครับ ลูกลูกใหญ่ แต่ว่ามันดูแลลำบากครับสำหรับเอ่อ พาพ่อแม่มาตัดก็ลำบากครับ อันนี้อันนี้อันนี้ดีกว่า เตี้ยครับ นี่นะฮะ อ่าเดี๋ยวให้เพื่อนชมแปลงหญ้า แปลงหญ้ากับระบบสปริงเกอร์ของผมนั่นนะครับ อันนี้คือแปลงหญ้านะครับที่ทำไว้ให้อ่าพ่อแม่เปิดใส่ให้หญ้าไว้ให้น้องวัวหน้าแล้งนะครับ ลงทุนไปเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆระบบสปริงเกอร์เนี้ย เพราะว่าแต่ละต้นสูงเกือบเมตรครึ่งนะฮะ มันเลยหมดหมด พี วี ซี ไปเยอะครับ แล้วก็หัวสปริงเกอร์แล้วก็ใช้แบบดีๆหน่อย ใช้ได้หลายปีนะครับ เสียตังค์แพงครั้งเดียวครับ แล้วก็ลงทุนไปหลายครั้งใช้ไปให้คุ้มฮะ นี่ฮะ อันนี้กล้วยกล้วยนี้ก็ลูกน่ารักมากนะครับ เคยได้กินครับ เขาบอกว่ามันคือกล้วยพรมนะฮะ ซื้อมาจากเอ่อทางภาคเหนือแต่ไม่จำไม่ได้ว่าซื้อมาจากใครนะครับผม แต่ว่ารสชาติก็ได้กินแล้วรอบนึงนะฮะ ก็โอเคประทับใจครับ เดี๋ยวเราจะขยายออก อ่ะ หมด อันนี้คือ กล้วยที่แปลงทั้งหมดหนึ่งไร่นะครับ ทั้งหมดน่าจะประมาณหนึ่งไร่นะครับ แต่ยังไม่ยังไม่ให้เพื่อนๆชมตรงตรงข้างๆนะครับ เดี๋ยวพาไปชมข้างๆก่อน อ่ะเพื่อนๆเดินเดี๋ยวเดินดูไปด้วยกันนะครับ จะมีโซนหนึ่งข้างๆ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมอีก รวมแล้วทั้งหมดหนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่ ปลูกไว้หนึ่งไร่ แต่ว่าได้กินแบบทุกอย่างแล้วนะครับ นี่อันนี้คือกล้วยเอ่อเล็บมือนางนะครับ แต่ว่าต้นน้องไม่สมบูรณ์เดี๋ยวรอต้นต้นลูกนะครับ ต้นนี้ขึ้นนี่คือลูกใหญ่ๆมากนะครับ อันนี้คือมันเอ่อต้นแม่ที่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ผมขุดมาปลูกไว้ อันนี้คือกล้วยงาช้างนะครับเพื่อนๆกล้วยงาช้างนะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับ ออกมาห้าลูกนะครับ อันนี้ต้นแม่พัดต้นแม่เขาได้สิบลูกนะฮะ แต่ว่าต้นนี้ไม่รู้ว่าจะได้กี่ลูกนะครับเพื่อนๆก็ลุ้นลุ้นลุ้น อ่ะเดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือเพิ่งตอนมานะครับ เดี๋ยวถ้าตอนเสร็จแล้วปุ๊บในอนาคตเราก็แต่งใหม่ครับ เอากล้วยออก แล้วก็แสงลงหมด แล้วก็ ก็จะมีแต่ครับมีแค่ฝรั่งกับน้อยหน่านะครับ แล้วก็จะมีลูกต้นก็ให้ประมาณสัก ไม่ให้เกินสองเมตรนะฮะ ให้กิ่งออกข้างนะฮะ พ่อแม่มาห่อก็ห่อง่ายนะครับ ไม่ต้องขึ้นบันไดทั้งสิ้นครับ ยืนห่อเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นการออกออกแบบสวนที่ให้เหมาะกับเอ่อเอ่อผู้สูงอายุนะครับ นี่นะฮะ อ่าโอ้ย ผมเจอผมเจอน้อยหนาลูกใหญ่ครับน้อยหนาปีนี้บอกว่าผมได้กินเยอะนะครับอันนี้ยังเหลือนะครับเดี๋ยวอันนี้ไว้เหลือไว้ให้หลานนะฮะ เดี๋ยวให้มันแก่ก่อนผมจะมาเก็บไปให้หลานนะฮะ นี่อันนี้ก็ต้นนี้ก็เหลือสองต้นนี้ก็เหลือประมาณกับ รวมกับประมาณยี่สิบกว่าลูกนะครับอันนี้เก็บไว้ให้หลาน นี่นะฮะอันนี้คือถุง ยังไม่ได้เก็บไปเอ่อเก็บไปล้างนะครับแล้วก็ไว้ใช้อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ผมกองอันนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะฮะ นี่นะฮะเยอะมากครับอันนี้คือเพิ่งทำสาวน้องให้น้องใหม่นะครับได้ มีเวลาแป๊บหนึ่งก็ได้มาทำได้ทีละต้นก็ยังดีครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปจะเป็นต้นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา แต่งน้องให้สวยๆแล้วก็ให้โครงสร้างน้องได้แล้วก็เอาอันนี้ผมเอา เอ่อขี้ไก่อัดเม็ดนะครับผมไปซื้อมากระสอบแล้วกระสอบมาสี่ร้อยกว่าบาทนะฮะแล้วก็ผมก็มาใส่ไว้ต้นละกำ หรือบางต้นใหญ่ก็ใช้เยอะหน่อยนะฮะ อ่า นี่ฮะอันนี้มะพร้าวนะครับอีกไม่นานเราจะได้กินมะพร้าวที่สวนเราแล้วนะครับเราตอนนี้เรามีอยู่แปดต้นด้วยกันนะครับแปดต้นก็คือ ก็คือพร้อมที่จะเป็นลูกแล้วนะครับปีที่แล้วก็เป็นแต่ว่ามันเจอหน้าแล้งก่อนนะครับน้องก็เลยไม่ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับ อ่าต่อไปนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือกล้วยพื้นบ้านนะครับกล้วยมูสีกล้วยมูสีคือกล้วยหอมเขียวชนิดนึงนะครับแต่ว่ารสชาติเขาจะไม่หวานเท่าไหร่นะครับนี่นะครับคือน้องใหญ่มากๆนะครับ เมื่อเทียบกับปลูกง่ายที่สุดครับหน้าแล้งเขาน้องก็อยู่ได้ครับเพื่อนๆดู อ่าแล้วอันนี้คือต้นเชอรี่ที่ผมมาถ่ายให้เพื่อนดูบ่อยๆนะครับอันนี้คือเป็นจะเป็นข้อดีของเขาคือเขาจะเป็นลูกทั้งปีนะครับเพื่อนๆดูนะครับอันนี้ดอกแล้วครับเห็นไหมครับ ดอกคือแบบอลังการครับแล้วก็อ่ามีลูกแล้วหนึ่งลูกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ อันนี้คือรุ่นใหม่นะครับ อันที่มีอันนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆดูอันนี้อันนี้คือลูกไซส์เล็กเห็นไหมครับกำลังเนี่ยอันนี้คือลูกที่อ่าอีกไม่เกินอาทิตย์นึงครับเพื่อนๆลูกเต็มครับ ต้นลูกผมว่ารอบนี้ต้นเชอรี่รอบนี้นะครับน่าจะเยอะเยอะกว่ารอบที่ผ่านมาอีกนะครับ รอบที่รอบที่ผ่านมาผมเก็บได้ประมาณเกือบห้าโลนะฮะ ก็คือเก็บเอ่อทั้งหมดปลูกไว้ทั้งหมดสามต้นนะฮะ ต้นเล็กๆนะฮะเกือบห้าโลนะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่ แต่กินไม่ค่อยหมดหรอกครับเอาไปทำแยมบ้างเอาเอาไปฝากเพื่อนๆให้ไปกินกับพริกเกลือบ้างนะครับผม อ่ะอันนี้คือกล้วยหอมญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆอันนี้หน่อแพงห่วงมากเลยนะครับไม่ให้ใครเลยนะครับห่อสายพันธุ์นี้ อันนี้คือเอ่อ แฟนผมชอบมากๆเลยนะครับผมก็ปลูกไว้เยอะครับเอาไปปลูกไว้อีกแปลงหนึ่งนะครับอันนี้ก็รอให้น้อง อีกมีอีกสี่มันห้าหน่อนะครับรอให้น้องโตผมก็จะไปปลูกอีกนะครับรอกันนะครับยังยัง ยังไม่ยังไม่โตพอเดี๋ยวปลูกแล้วน้องตายนะครับเพราะเจอหน้าแล้ง อันนี้เป็นหม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่นะครับเพื่อนๆอันนี้เดี๋ยวจะขุดไปปลูกที่อื่นอยู่นะครับตอนนี้ อย่ายังไม่มีที่ยังรอรอฝนมาปีหน้าเดี๋ยวจะขุดไปปลูกครับ อันนี้คือเป็นต้นที่เราปลูกทิ้งไว้เพื่อที่จะขุดไปปลูกอีกแปลงตรง ตรงไหนที่เราต้องการแต่งให้สวยงามนะครับเราก็จะมาขุดไปนะครับเนี่ย ขุดล้อมไปได้เลยครับ ผมลองเลยครับหม่อนปลูกง่ายครับเดี๋ยวผมจะขุดล้อมต้นใหญ่ๆไปเลยนะครับ เรามาปลูกทิ้งไว้ให้ติดๆกันเลยครับผมแล้วก็เมื่อถึงที่เราต้องการตรงมีที่ที่มันสวยๆนะครับอยากแต่งเราค่อยจัดแล้วก็ขุดขุดตอไปเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้คือกล้วยอ่าเล็บมือนางยักษ์ที่ผมเคยบอกเพื่อนๆนะครับอันนี้คือต้นน้องล้มแล้วครับ นี่แต่ว่าผมค้ำไว้อันนึงขอบค้ำก็ไม่อยู่อีกครับ ก็ไม่แต่แต่ได้กินแน่นอนครับได้กินแน่นอนโอ้ย อันนี้คือ อันนี้ก็เป็น กล้วยขนุนนะครับเพื่อนๆกล้วยขนุน กล้วยขนุนที่หน่อใหญ่สมบูรณ์มากที่สุดครับกล้วยนี้ใครต้องการหน่อบอกได้เลยนะครับพร้อมเลยครับอันนี้หน่อเยอะจริงๆหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหเยอะครับ ต้นน้องใหญ่นะครับใหญ่นี่คือกล้วยขนุนนะครับ นี่เอา บอกตรงว่าประทับใจกล้วยอันนี้นะครับ กล้วยนี้คือทุกคนเอ่อที่บ้านผมชอบทุกคนนะครับดังนั้นคือนี่ครับผมเพิ่งปลูกออกใหม่ปลูกไว้ครับห้าประมาณเกือบสิบกอนะครับอันนี้รวมนี่หนึ่งสองสามอันนี้ตรงนี้ห้านะครับมีด้านด้านด้านฝั่งตรงข้ามอีกนะครับอย่างเยอะเลย เดี๋ยวอันนี้เราจะมาแต่งนะครับตัดทิ้งเลยนะครับต้นต้นอันนี้คือต้นน้ำว้าที่ผมมาตัดทิ้งนะฮะมันรกครับเดี๋ยวมันรกมันรกเดี๋ยวมีเวลาเราจะมาตัดกัน อืม แล้วชิมเชอรี่นะครับเพื่อน อืม อันนี้คือกล้วยนาคนาคยักษ์นะครับ ยักษ์สมชื่อครับใหญ่เกิน ที่เพื่อนดูเห็นรกๆเนี่ยเพราะว่า มีต้นบวบต้นบวบปีของคุณแม่ที่ปลูกไว้นะครับมัน มันขึ้นมา มันขึ้นมาคุมต้นไม้ที่ผมปลูกไว้นะฮะ มันก็เลยดูรกเดี๋ยว รอรอให้ลูกลูกน้องหมดก่อน เดี๋ยวดึงออก อันนี้คือกล้วยอ่า อันนี้คือน้อยหนาน้อยหนา หนังสีเขียวนะครับ อืม อันนี้คือต้นเอ่อหม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่นะครับลูกน้องใหญ่ครับลูกใหญ่ๆก็คือเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมชิมให้เพื่อนๆดูนะฮะ ให้เพื่อนดูนะครับอันนี้คือหม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่นะครับแต่ว่า แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ใช่เอ่อดำออสตุรกีครับเพื่อนๆดำเห็นลูกมันน้องใหญ่ครับเดี๋ยวดูต้นต้นข้างหน้ายิ่งยิ่งใหญ่ครับเดี๋ยว อืม ผ่านครับหวาน เดี๋ยวนะครับ อันนี้ขอจะเก็บลูกใหญ่ๆนี่นะครับเพื่อนๆอันนี้คือลูกใหญ่ size big อืม เปรี้ยวๆอมหวานครับ อืม รกหน่อยครับโซนนี้ อันนี้ต้นน้อยหนาที่ผมเพิ่งเก็บลูกไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวอันนี้กำลังทำสาวใหม่ อันนี้คือไต้หวันสตรอเบอรี่นะครับเพื่อน อืม ลูกยาวๆนะครับแต่นี้เรากินหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่า รอบไปแล้วมันเยอะ นี่นะครับอีกลูกนึง อืม เห็นไหมครับ อันนี้คือสภาพนะครับเพื่อนๆ อ่ะอืม หวานครับหวาน อ่ะให้ชม ครึมๆก่อนฝนตกนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับ